I know I'm not.
ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ ผมอำพร ยูทูป นะครับ คิดแล้วทำอำพร ยูทูป ครับท่านผู้ชมครับวันนี้พาพี่น้องเข้ามาเบิง โรงสีนะครับ เป็นโรงสีมือสองครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ เป็นโรงสีสองลูกหินครับ สภาพดีนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมสิพา อ่าเขาไปเบิ่งไกลๆนะครับ เขาไปเบิ่งไกลๆเลย สภาพพร้อมใช้งานซำใดเบิ่ง อุปกรณ์แต่ละสิ่งแต่ละอันนะครับ เบิ่ง การทำงานของเครื่อง แต่มื้อนี้บ่ได้ติดเครื่องนะครับ ถ้าผมติดเครื่องให้ฟังเดี๋ยวการอธิบาย สิมีการรบกวนนะครับ พี่น้องสิบ่เข้าใจนะครับ ไปเบิ่งไกลๆเลยครับ นี่คือกระบะใส่ข้าวเปลือกนะครับ ยังดีๆอยู่นะครับเด้อ กระบะใส่ข้าวเปลือกจะกว้าง แล้วก็สภาพอุปกรณ์ตะแกรงดีนะครับ ยังสภาพดีๆอยู่ ราคาจังว่ากันนะครับ เดี๋ยวผมสิ ขึ้นราคาให้เบิ่งนะครับ นี่คือ ตะแกรงแยกเขาโอ้ยังดีครับ สภาพดีอยู่เนียน เป็นเสากระเพาะ เสากระเพาะเป็นเสากระเพาะใหม่นะครับ เป็นไม้ ใหม่เนื้อแข็งนะครับ ดี จะเป็นระเบียงนะครับ จะเป็นสองสันในลักษณะสองสันเป็นระเบียง เสากระเพาะจะสูงอยู่ประมาณ สี่เมตรนี่นะครับสามเมตรกว่าสี่เมตรอยู่ประมาณนี้แหละ ดีครับสภาพดีเป็นโครงเหล็ก เป็นโครงเหล็กทั้งหมดนะครับ เหล็กดีครับ นี่ก็จะเป็น ไม้ครับ เป็นไม้ทั้ง สี่ด้านเลยครับ เป็นไม้หนา ไม้ไม้ไม้ ไม้ปูพื้นนะครับ แบบหนา แบบดีครับ กระเพาะทั้งด้านลุ่ม ฐานกระเพาะก็ดีครับ ยังบ่ทันมีรอยผุรอยหัก ดีนะครับ
ไม่ได้น้อย
นะครับเบิ่ง ความสูงเบิ่งความสูงของมันนะครับ ครับพี่น้องเฮาสนใจก็ทักเข้ามานะครับเด้อ ศูนย์ แปด สาม สาม เจ็ด สอง สี่ เจ็ด สาม เจ็ด ครับอำพร ยูทูป ถ้าพี่น้องเฮาเบิ่งลงสี ไอ้นี่จะเป็น ระบบสายพาน ลูกหินสองลูกหินนะครับ จะเป็นลูกหินนอนและก็ลูกหินจาน ครับผม บุตรยังแน่นหนาดีครับเป็นบุตรที่แน่นดีนะครับ บูทและก็ลูกปืน เผาเผาแน่นนะครับ จะเป็น ตะแกรงนะครับจะเป็นตะแกรงตะแกรงเดียวนะครับ แล้วก็จะมี พัดลม ท่อทรงแกบแบบดีนะครับ จะเป็นเครื่องนะครับ จะเป็นเครื่องบ่เป็นมอเตอร์นะครับบ่ได้ใส่ไฟฟ้าเป็นเครื่อง เครื่องโซล่า ครับราคาเขาก็ตั้งไว้อยู่ที่ ครับสนใจก็ทักมาครับราคานี้นะครับ ครับ พี่น้องเฮาได้เบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับบ่ถูกใจก็หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกด Subscribe นะครับเด้อกดกระดิ่งด้วย เพื่อจะได้ รับคลิปก่อนเพื่อนเลยนะครับ กดกระดิ่งนำเลยนะครับเด้อเพื่อจะรับคลิปใหม่ๆจากอำพร ยูทูป มาครับคิดแล้วทำอำพร ยูทูป มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ คลิปหน้าจังพอกับผมใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ